ไปให้กำลังใจเขาว่าการเจรจาของพวกเขาต้องประสบความสำเร็จเหมือนพวกเรา พี่น้องพร้อมใจกันไปสนับสนุนไปให้กำลังใจพวกเราหน่อยได้หรือไม่ ได้ขอเสียงปรบมือดังๆ
บนเส้นทางสายทานที่ผ่านพบ คือทำนบเหี้ยมโหดบนโขดหิน ตำนานแห่งประชาน้ำตาริน จึงอยากเดินบนดินจนสิ้นใจ สุวิทย์ วัดหนู เป็นลูกคนที่สอง ในจำนวนลูกทั้งหมด8คนของแม่กิ่งและพ่อสวงวัดหนู เกิดที่ตำบลบางสะเล อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี เป็นความหวังของพ่อแม่ชาวไร่ที่อยากให้สุวิทย์เป็นลูกสักคนหนึ่งในครอบครัว ที่มีโอกาสร่ำเรียนจนจบมหาวิทยาลัย ปีพุทธศักราช 2514 สุวิทย์สอบเข้าเป็นนักศึกษาของวิทยาลัยวิชาการศึกษาบางแสน หรือมหาวิทยาลัยบูรพาในปัจจุบัน ที่นั่นไม่เพียงเป็นสถานที่ร่ำเรียนและแสวงหาความรู้ หากแต่สุวิทย์ได้ใช้สถานศึกษาแห่งนี้เป็นแหล่งเรียนรู้ปัญหาสังคมที่เขามองเห็นความเหลื่อมล้ำมาตั้งแต่เด็กมหาวิทยาลัยอาจจะไม่มีคำตอบให้กับเขา แต่กิจกรรมเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมในสังคม ที่มีกระแสสูงในหมู่นักศึกษาปัญญาชนร่วมสมัย และหลังเหตุการณ์ 14 ตุลาคม พุทธศักราช 2516 ได้ปลุกเร้าและให้คำตอบกับสุวิทย์ได้เป็นอย่างดี เขาเริ่มขึ้นเวทีปราศัย และนำเสนอคำตอบทางสังคมที่ค้างคาใจมาตั้งแต่เด็ก ถ่ายทอดให้กับเพื่อนนักศึกษาได้รับรู้ และขณะเดียวกันก็ได้เรียนรู้ปัญหาความไม่เป็นธรรมใหม่ๆที่เกิดขึ้น เดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช 2516 สุวิทย์ จึงเป็นแกนนำนักศึกษามหาวิทยาลัย ศรีนครินทรวิโรฒบางแสน นำรถบัสหลายคัน มุ่งหน้าเข้าร่วมชุมนุมประท้วงกรณีลบชื่อ9นักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหง และต่อมา ในเหตุการณ์ 14 ตุลาคม พุทธศักราช 2516 สุวิทย์และเพื่อนนักศึกษาจากภาคตะวันออก ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์การเมืองไทย ที่ทุกคนภาคภูมิใจ หลังจากนั้น สุวิทย์ ได้รับเลือกจากเพื่อนนักศึกษาในมหาวิทยาลัย ให้เป็น นายกองค์การนิสิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒบางแสน ช่วงนั้นเอง สุวิทย์ ได้ลงไปทำงานกับกลุ่มเกษตรกรภาคตะวันออกอย่างจริงจัง ได้เรียนรู้และช่วยเหลือชาวบ้านในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น เช่น ร่วมเคลื่อนไหวคัดค้านโครงการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำมาบประชันในปีพุทธศักราช 2518 และเป็นประชาชนอีกคนหนึ่งที่ได้ต่อสู้เรียกร้องร่วมกับสหพันธ์ชาวนาชาวไร่แห่งประเทศไทย จนในที่สุด เขาได้ข้อสรุปว่า เพราะปัญหาความยากจนไม่ได้เกิดจากความเกียจคร้านของชาวบ้าน หากแต่เป็นปัญหาเชิงโครงสร้างที่ไม่เสมอภาค ถูกเอารัดเอาเปรียบและขาดความยุติธรรม เป็นปัญหาทางชนชั้นที่จะต้องได้รับการแก้ไขอย่างถึงรากถึงโคน แต่เป็นเรื่องน่าเศร้าของสังคมไทย ที่ปัญญาชนผู้รักชาติรักประชาชนและรู้จักคิด ต้องกลายเป็นเป้าหมายจ้องทำลายล้างของกลุ่มผู้ไม่หวังดี ซึ่งมีอำนาจรัฐหนุนหลัง ผู้นำนักศึกษา ผู้นำเกษตรกร ชาวนาชาวไร่ กรรมกร ตลอดจนปัญญาชนหลายๆคนค่อยๆถูกลอบสังหาร การคุกคามด้วยความรุนแรงนี้ ไม่เว้นแม้กระทั่งสถานศึกษาที่สุวิทย์ไปเป็นครูอยู่ที่นั่น หลังจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒบางแสน โรงเรียนช่างกลพระราม 6 ถูกลอบวางระเบิดจนอาคารเรียนเสียหายยับเยินต่อหน้าต่อตา มันเป็นเหตุการณ์เลวร้ายที่สุด ประสบการณ์จริงทางตรงที่ได้รับในครั้งนี้สอนให้รู้ว่า ไม่มีทางที่ชนชั้นปกครองจะยอมลงจากอำนาจอย่างง่ายดาย
ทีนี้ตั้งแต่พอเขาจบจากบางแสนมาไปรับปริญญากลับมาแล้วเนี่ยเขาก็ไปเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ ช่างกลพระราม6นะฮะเขา ก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ฮะระบบเผด็จการ <coughs> เขาก็จะมีต่อต้านบ้างเล็กๆน้อยๆมาอีกทีก็มาตอน เกิดเหตุการณ์6 ตุลา 19อ่ะพอเกิดเหตุแล้วตั้งแต่นั้นมาก็ ผมก็ไม่ได้เจอแกอีกเลยอ่ะ แกก็หายเข้าป่าไปเลยฮะ
การฆ่าโหดนักศึกษาปัญญาชนในเหตุการณ์ 6 ตุลาคม พุทธศักราช 2519 ยิ่งตอกย้ำให้เขามั่นใจว่า หนทางการต่อสู้เพื่อเปลี่ยนแปลงสังคมไทยไปสู่สังคมที่ดีกว่า ไม่มีทางหลีกเลี่ยงเป็นอย่างอื่น สุวิทย์ จึงตัดสินใจไปเป็นทหารป่าเพื่อก้าวไปตามเส้นทางฝัน ที่จะร่วมกับมิตรสหายสรรสร้างสังคมให้มีความเป็นธรรม สุวิทย์ วัดหนู ในนามสหายเชิด เมื่อครั้งเป็นทหารปลดแอกในเขตป่าเขาจังหวัดสุราษฎร์ธานี และเป็นสหายโอ หลังจากย้ายมาบุกเบิกเขตงานใหม่ในจังหวัดชุมพร ซึ่งที่นั่นสหายโอ ได้รับผิดชอบเป็นหัวหน้าหมวดกองทหารปลดแอกเขตจังหวัดชุมพร และได้มีโอกาสปฏิบัติภารกิจสำคัญในการพิทักษ์ ศูนย์กลางพรรคคอมมิวนิสต์ที่เคยอยู่ที่นั่นระยะหนึ่งด้วย เกือบ10 ปีที่สุวิทย์ได้ใช้ชีวิตในเขตป่าเขา สงครามประชาชนได้หล่อหลอมคุณสมบัติพิเศษไว้ในตัวเขาหลายประการ นอกจากความเรียบง่ายไม่ฟุ้งเฟ้อกินนอนง่ายๆ ซึ่งเป็นคุณสมบัติประจำตัวทั่วๆไปของทหารป่าแล้ว สุวิทย์ ยังมีความสุขุมเยือกเย็นและรอบคอบ อันเป็นคุณสมบัติที่โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งด้วย ในนั้นสหายเชิดหรือสหายโอ โดยวัยวุฒิ ถือว่าเป็นรุ่นพี่ของสหายนักศึกษาโดยทั่วไป อีกทั้งยังเคยเป็นถึงครูอาจารย์ของสหายบางคนที่เข้าป่าไปอยู่ร่วมในค่ายเดียวกัน ในยามที่มีปัญหาความไม่เข้าใจกัน สหายเชิด จึงมักจะเป็นผู้คอยไกล่เกลี่ยด้วยความสุขุมเยือกเย็น ช่วยกันหาข้อสรุปของความขัดแย้ง คอยฉุดคอยรั้งมิให้ใช้อารมณ์รุนแรงเข้าหากัน และพยายามทำให้ข้อขัดแย้งต่างๆคลี่คลายลงไปด้วยเหตุและผลอยู่เสมอ คุณสมบัติที่โดดเด่นอีกประการหนึ่งของสุวิทย์ก็คือ ความรับผิดชอบ ซึ่งเป็นคุณธรรมที่ครอบครัว เพื่อน มิตรสหาย และน้องๆ ผู้ร่วมงานทุกคนจะสัมผัสได้เสมอ โดยเฉพาะในยามที่ต้องเคลื่อนไหว ต่อสู้เรียกร้องในประเด็นปัญหาต่างๆ เขาจะดำเนินการทุกขั้นตอนอย่างรอบคอบ ระมัดระวัง ดูแลเอาใจใส่น้องๆทุกคนและทุกๆด้าน และที่สำคัญไม่เคยทอดทิ้งใครอย่างเด็ดขาด ทุกคนจะอบอุ่นใจเสมอ ว่าในยามหน้าสิ่วหน้าขวาน จะมีพี่สุวิทย์อยู่เคียงข้างอย่างแน่นอน นี่เป็นคุณสมบัติสำคัญอีกประการหนึ่ง ที่เขาได้รับการหล่อหลอมอย่างเข้มข้น ในสมัยที่ทำหน้าที่เป็นผู้หมวดของกองทหารป่า นักรบกองทัพปลดแอกในเขตภาคใต้ตอนบน วันเวลาจากป่าคืนสู่เมือง โอ เริ่มต้นชีวิตโดยหางานทำอย่างบัณฑิตตกงานทั่วไป นั่นเป็นเหมือนการพักยก เพราะหลังจากนั้นก็ค้นพบเส้นทางการต่อสู้ใหม่ตามเจตนารมณ์ของเขา เขาตัดสินใจอาสาเข้าทำงานเพื่อพี่น้องชาวสลัม เนื่องจากเห็นความเหลื่อมล้ำของชนชั้นในสังคมเมือง เปลี่ยนหนทางการต่อสู้ เปลี่ยนแนวรบจากป่ากลับมาสู่เมือง เปลี่ยนสถานภาพจากนักรบกองทัพปลดแอกมาเป็นสุวิทย์ วัดหนู นักพัฒนาชุมชน แต่ยังคงเป็นนักต่อสู้ที่ต้องการให้ประชาชนคนยากจนได้รับความเป็นธรรมในสังคม
คือในสังคมทุกสังคมเนี่ยความเหลื่อมล้ำเนี่ยทัศนคติที่มองต่อกันก็ไม่เข้าใจกันใช่ไหมฮะคนสลัมก็ถูกมองว่าสมัยผมทำงานใหม่ๆก็เป็นพลเมืองชั้นสองเป็นส่วนเกินของเมืองอะไรทำนองเนี้ยนะฮะมาวันนี้สังคมก็ยอมรับขึ้นว่าคนจนสลัมก็เป็นส่วนหนึ่งของเมืองผมมั่นใจว่าจะมีอนาคตที่ดีกว่านี้พี่น้องจะมีบ้านมีสถานะความเป็นคนเท่ากับคนอื่นนี่คือความมั่นใจของมูลนิธิพัฒนาที่อยู่อาศัยที่อยู่กับคนจนมากว่า 20 ปีฮะ
เขาเริ่มงานที่มูลนิธิดวงประทีป และต่อมาย้ายมาทำงานที่มูลนิธิพัฒนาที่อยู่อาศัย สุวิทย์ขี่มอเตอร์ไซค์คันเก่าๆ ลงทำงานกับพี่น้องชาวสลัม สนับสนุนให้คนสลัมรวมกลุ่มสร้างพลัง หลุดพ้นจากระบบอุปถัมภ์และอยู่อย่างมีศักดิ์ศรี สามารถนั่งโต๊ะเจรจากับรัฐมนตรีได้อย่างเท่าเทียม สุวิทย์ มีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนให้ขบวนสลัมเชื่อมกับเครือข่ายพี่น้องคนจนในชนบทและสายแรงงาน เป็นบทบาทในการเชื่อมขบวนการประชาชน นอกจากนั้นแล้ว สุวิทย์ยังเป็นที่ปรึกษากลุ่มผู้ชุมนุมเคลื่อนไหว ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคัดค้านการสร้างท่อแก๊สในเมืองกาญ คัดค้านการสร้างโรงไฟฟ้าที่บ่อนอกหินกรูด ที่ปรึกษาสมัชชาคนจน ที่ปรึกษาเครือข่ายสลัม4ภาค เลขาธิการและที่ปรึกษาคณะกรรมการรณรงค์เพื่อประชาธิปไตย เลขาธิการเครือข่ายเดือนตุลา และที่ปรึกษาขบวนการเคลื่อนไหวภาคประชาชนต่างๆ นอกเหนือจากบทบาทของนักพัฒนาแล้ว สุวิทย์ ยังได้เคลื่อนไหวในหลายบทบาทโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การเข้าร่วมต่อต้านเผด็จการรสช.ปีพุทธศักราช 2535 และสถานการณ์ทางการเมืองครั้งล่าสุด ในปีพุทธศักราช 2549 ในฐานะโฆษกหลักบนเวที พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย
เราจะไปบอกไปแสดงเจตนารมณ์ของประชาชนจากทั่วภูมิภาคของประเทศ เราจะไปบอกนายกเสร็จ หลังจากที่เราเสร็จพิธีของเราที่ทำเนียบเราจะเคลื่อนขบวนกลับไปที่ท้องสนามหลวงขอเรียนให้พี่น้องทราบว่านี่คือกระบวนการของประชาชนที่ใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญมาตรา 44 ที่ระบุไว้ว่าประชาชนมีสิทธิชุมนุมเดินขบวนสำแดงกำลังอย่างบริสุทธิ์เปิดเผยปราศจากอาวุธ
และความพยายามหลังสุดก่อนจากลา สุวิทย์ วัดหนู เหมือนจะท้าทายคนทำงานสายเคลื่อนไหวทั้งหลาย ว่าทางออกของการเปลี่ยนแปลง อาจไม่ใช่เพียงแค่การสร้างขบวนการ ที่นักพัฒนาเป็นได้เพียงแค่นักเทคนิคเฉพาะด้านเท่านั้น ไม่สามารถรวมกันและข้ามพ้นตัวตน เพื่อสร้างขบวนการประชาชนที่มีพลังในการเปลี่ยนแปลงได้ สุวิทย์ เสนอช่องทางการต่อสู้เพื่อสร้างอำนาจทางการเมืองใหม่ของคนจน โดยการจัดตั้งพรรคการเมืองของประชาชน แต่ไม่ใช่พรรคในลักษณะการเมืองปัจจุบัน เป็นพรรคที่จะทำงานขยายแนวคิดการต่อสู้ทางชนชั้น ในช่วงท้ายของชีวิต สุวิทย์ ได้เดินทางไปพูดคุยแลกเปลี่ยนความเห็นกับหลายคนหลายกลุ่ม เบื้องหลังความเหนื่อยยากของการต่อสู้อันยาวนาน สุวิทย์ มีภรรยาคือคุณสุวรรณี อยู่ข้างกาย มีแม่กิ่งและญาติพี่น้อง รวมทั้งมิตรสหาย คอยให้กำลังใจตลอดเวลา
ให้เขาเป็นคนดีเราก็ดีใจ คนไม่จำเป็น ต้องร่ำรวยนะ มียศถาบรรดาศักดิ์ร่ำรวยแล้วถ้าไม่ดีมันก็ไม่มีประโยชน์ ถ้าหากเขาเป็นคนดีจะยากจนมันก็ดีเพราะว่าเราเป็นคนดีเพื่อ ตัวเราและเพื่อวงตระกูลและเพื่อประเทศชาติเราก็เห็นด้วย
คุณสุวิทย์เขาเป็นคนที่ ค่อนข้างจริงจังกับชีวิต แล้วก็เป็นคนที่ เห็นปัญหาต่างๆก็อยากจะเข้าไปช่วยทุกอย่าง ทุ่มเทเวลาของเขาทั้งหมด ให้กับงาน แต่เขาจะไม่ค่อยดูแลตัวเอง ดูแลเรื่องสุขภาพหรือว่า วางแผนอนาคตอะไรตัวเองเขาจะไม่มีแต่คิดเสมอแต่เรื่องของประชาชนเรื่องของชาวบ้านที่เดือดร้อนว่าจะช่วยเขายังไง
บัดนี้ สุวิทย์ วัดหนู นักสู้ผู้กล้า ได้ยุติบทบาทของนักเคลื่อนไหวทางการเมือง และภารกิจทุกอย่างในชีวิตลงแล้ว พร้อมกับลมหายใจสุดท้าย ในคืนวันที่ 11 มีนาคม พุทธศักราช 2550 แต่ความดีงาม และอุดมการณ์อันสูงส่งของเขา จะยังดำรงอยู่ ในห้วงลึกแห่งมโนสำนึกของพวกเราทุกคน และเจตนารมณ์ที่ดีงาม จะถูกสืบสานให้ลุล่วง โดยคนที่ยังอยู่ต่อไป บนเส้นทางของการต่อสู้เพื่อความเป็นธรรม
นักปฏิวัติเราไม่เคยกลัวตาย แม้ร่างกายต้องมาลายดับสูญอุทิศชีวิตเพื่อประชาสุขสมบูรณ์ จะเทิดทูนอุดมการณ์นิรันดร์ไป นักปฏิวัติเราไม่เคยกลัวตายแม้ร่างกายต้องมาลายดับสูญอุทิศชีวิตเพื่อประชาสุขสมบูรณ์ จะเทิดทูนอุดมการณ์นิรันดร์ไป